เอาแล้วสมองเริ่มเบลอแล้วสมองเริ่มเบลอตึ๊บตึ๊บ
เอ้ย ง่วงเลย
สมองเริ่มตึ๊บตึ๊บแล้ว
อุ้ยใครมานี่
โอ้ยชิบหายแล้วไปมาพี่
<laughs>
แล้วใครบอกจะนอน
จะนอนแล้วนี่รอตีสี่ครึ่งเนี่ยเรียกพี่ดำ
บอกจะไปนอนตั้งแต่ตอนไหน
<laughs> เดี๋ยวจะจบเนี่ยไปแล้ว
ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะผมรู้นะปี
ตอนนี้ไปแล้ว
ตะกะโดนได้ไหม ตะกะโดนพี่ตะกะโดน
เออไว้เนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงไงสัตว์
มีคนโป้ไอ้เฮีย
กูเล่นอยู่ได้
ไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมบอกแล้วพี่ว่าเออไปเลยพี่มันดึกแล้วไง
เออผมก็บอกอยู่ให้นอนตั้งแต่ตีสองแล
เฮ้ย้
โอ้ได้ได้พวกมึงนะไอ้สัตว์ลากกูมายังไงเหี้ยนี่
ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่ยังไม่บอกเลย
ไปไหนต่อยตังตังตาท้ายมา
เหี้ยโดนจะโดนด่าแล้ว
โอ้ไม่ดุกเลย
เอาละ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 
ไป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 